มองไม่เห็น เข้าแล้ว เอาแป๊บยาวเลยไง นี่แป๊บใหญ่เนี่ย ไปแรงๆหน่อย แป๊บเลยครับ สูงหน่อยเอาใหม่รอบนึง อันนู้นจับเหล็กไว้ดีให้เหล็กชนลิฟต์อ่ะแน่จับเหล็กให้ชนขาลิฟต์ไปดี ยกขึ้นเลย ไม่ต้องจับโซ่เอา ล็อกไป อีก พอถึงแล้วเอาพอแล้ว เอาสกัดตอกก่อน เอาแป๊บวางห่างๆหน่อยห่างนู้นเลย ถอดโซ่ออกไปเอาโซ่ออก ยกวางลนใส่ขา พอ มาถอดน็อตนี่ออกสองตัว เอาไปห่างๆเนี่ย ไอ้สายไฟเนี่ยอย่าให้โดนเหล็กอ่ะ ถอดน็อตนี่ออกเลย อย่าไม่ต้องใส่ถุงมือหรอกถอดเข้าไปน็อตสองตัวเอง หมุนทางนู้นก่อนเอามือหมุนเลย เอาสกัดค้อนมาที เอาไปเก็บที่เดิมมาเอามาจากไหนเมื่อเช้า ล็อกแน่นแล้วครับต้องใช้แป๊บใช้ลมไม่แน่นเอาสกัดตอกไป เอาค้อนตอก เอามือทางนู้นให้กล้องมันเห็นหน่อยมันเห็นกล้อง เอามือทางนู้นหน่อย ให้มือมึงเอาไปทางนู้นหน่อย ยกมือสูงหน่อยให้กล้องเห็นหน่อย ตีไป ตีทีเดียวเลยแรงๆหน่อย ปลายมันอะ ไหนดูดิไม่เข้าแรงๆเลย ไม่เอาสกัดใหญ่วะ พอแล้ว เอาพอ เอาสกัดนะไม่เอาใหม่เอาสกัดมา เอาสกัดอย่าเอาอันนี้มา อันนี้มันไม่มีแรง ไหนสกัดในกระป๋องพี่น่ะ ยกมาสกัดตัวใหญ่เลยเอาเดียวพอสกัดอ่ะ แค่นั้นตีไป แรงๆทีเดียวเปาะ มึงตีเบาไว้ให้แรงกว่านั้นหน่อย ทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวพอแล้ว ใส่ล้อใส่ปิ้นแล้วก็ใส่ล้อไป ได้แล้วครับ ล็อกมากล่างนั่นแล้วนี่นั่นแล้วเพลาขับเปลี่ยนเพลาขับจารบีเพลาขับ เอาขับ ใช้หินเจียตัดเอานะครับเหลานี้ครับ ใช้ใบหินเจียตัดจะง่ายกว่า ตัวดูดไม่ออกนะครับ ห้ามใช้ตัวดูดไม่ออก ใช้หินเจียเจียเอา ได้แล้ว1143ฮุนไดโอ้โห ร้านกาแฟ จอดครับ เอาขับโตโยต้า TSP ห้อนี้แพงหน่อยแต่ใช้ดี ใส่ปิ้นเรียบร้อยแล้วก็ใส่ล้อไปแค่นั้นเองจบหมดละ ฟอร์ดติดแล้วครับเราขับใช้แล้วแค่นั้นแหละข้างซ้าย ไอ้ตัวซ้ายไอ้นั้นรวมเลยครับต้องทำเพลาขับซ้ายด้วยวันหลังแล้วก็ น็อตโครงหลวมแล้วโครงนี้นะเนี่ยน็อตโครงนี้นะ โครงหลวมข้างนู้นนะข้างขวาก็หลวมแล้วน็อตไอ้ลูกหมากแรกหลวมข้างนี้นะเหมือนกัน วันหลังค่อยทำครับ ไอ้ผลงานชิ้นพลเอง โอ้ สรุปแล้วกรองนี้ไม่เสียครับน่าจะเป็นที่ มาร์กปั๊มมากกว่าหรือไม่ก็ ฝาสูบราวครับ อันนี้ได้แล้วหมด จากถังมานู่นมานี่ครับ เผาหัวทีเดียวตึ้งเลยเดี๋ยวตัดดูอีกทีหนึ่ง ครับ นี่วัน หัดอย่าให้ก็ใส่ล้อแล้ว ใส่ล้อไปครับ ใส่ปิ้นเขายัง ปิ้นลูกหมากไป9838ครับ ปิ้นลูกหมากแล้วก็ ใส่ล้อเข้าไป เอาล้อใส่ ปิ้นเขายัง หมดเดี๋ยวให้ดูไก่ใส่ปิ้นก่อนไปส่องไฟให้แกนะ ส่องไฟฉายให้ ใส่ปิ้นลูกหมากล่างครับต้องใส่นะเอาล้อไปใส่ นี่เอาล้อไปใส่ ใส่ล้อเลยยกไปเนาะ ใส่เข้าไป วันจันทร์ ครับ เป็นล้อแล้วครับโอเค ไปนี่แหละ แอบหน่อย เอาไว้ที่เดิมมันก็ได้ปะที่เดิมมัน อย่างนี้ตัวบอลลิงด้วยที่รัดเราขับอย่างเงี้ย ใส่ล้อแล้วครับเสร็จเรียบร้อย เก็บสายไฟ ถอดปลั๊กออกแล้วทีหลังถอดปลั๊กออกก่อนนะค่อยดึง ม้วนยาวๆอ่ะม้วนยาวๆเลยแน่ม้วนยาวๆใหญ่ๆอ่ะ พอไปแค่นั้นพอละวาง พอ เอาอันนี้ไปเก็บ ยกไปทั้งของกันเวลาหาง่าย เอาขึ้นลิฟต์ไป เบือนนาย ขึ้นเลย ขึ้นลิฟต์ไป อ๋อลง ถึงพื้นเลย ได้แล้วครับ เปลี่ยนเพลาขับ ข้างเดียวเหลือข้างซ้าย ต่อไปต้องทำข้างซ้ายด้วยนะแล้วก็ ไอ้พวกลูกหมากแรงพวงมาลัยไปแล้วครับรวมทำด้วยมันหลัง Toyotavios ล่อไปกากบัสเก้า เก็บแกให้เรียบร้อย ถอนไว้ที่เดิม เอาไปไว้ที่เดิมไปคอนใหญ่ ไปข้างในหน่อยเดี๋ยวหาย แน่ ไว้ข้างในเดี๋ยวคอน เตะไม้หน่อย พอแล้ว ฝามันหายธรรมดาต้องมีฝาปิดด้วย เอาจารบีป้ายน็อตมันหน่อยน็อตล้อป้ายน็อตไอ้ลูกหมากป้ายน็อตครับ เอา วางตัวนี้แหละเอาลิฟต์ออกไป ออกสี่ตัวเลย ดึงออกมา พอดึงไม้สุดดิ พอข้างนู้นไป พอแล้วพอแล้ว โอเคได้แล้วครับ พี่ออดพี่ออดพี่ออด วันนี้วันจันทร์ครับ